ภาพหญิงผิวขาวผอมสูงเชื้อสายจีนที่ชื่อฮั้ว พร้อมจังหวะการเดินอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เป็นภาพคุ้นตาชินใจของผู้คนแถวโบสถ์เอกชัยเป็นอย่างดี นั่นคือแม้วัยจะล่วงเลยมา50กว่าปีแล้ว แต่ท่วงท่าการเดินของเธอก็ดีกว่าเด็กกำลังหัดเดินหน่อยเดียว ลักษณะการเดินของเธอเป็นแบบที่เรียกว่าเสียศูนย์ นั่นคือเสียการทรงตัว ผู้คนที่รู้จักเธอดีก็เห็นเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ไม่รู้จักเธอต้องหยุดกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงเพื่อเขม้นมอง พร้อมกับตั้งคำถามขึ้นในใจว่ายายคนนี้เป็นอะไร ดูท่าทางไม่ค่อยจะปกติเลยนะ และยิ่งได้เห็นดวงตาที่เขเลขณะเพ่งมอง อีกทั้งการพูดจาที่เนิบนาบเนิ่นช้าเหมือนเด็กปัญญาอ่อนของเธอด้วยแล้ว ทุกคนก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอผู้นี้ไม่ปกติแน่นอน จะให้เธอเป็นคนปกติได้อย่างไร ในเมื่อเธอผ่านการผ่าตัดสมองมาแล้วถึง4ครั้ง ผลจากการผ่าตัดอันมีสาเหตุมาจากการมีเลือดคั่งและพยาธิในสมองแสดงออกให้เห็นอย่างแจ่มชัด โดยมันทำให้กะโหลกศีรษะของเธอทั้งด้านหน้า ตรงกลาง และด้านหลังบุ๋มหรือยุบหายไปหลายแห่ง เสมือนลูกบอลพลาสติกที่บิดเบี้ยวนำไปเล่นอีกไม่ได้แล้ว ฮั้วเป็นบุตรสาวคนโตของครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมด6คน ชีวิตวัยเด็กนับแต่จำความได้ไม่ค่อยลำบากเท่าไร เพราะเตี่ยกับแม่เปิดร้านขายของชำที่มีขนาด2คูหา ตัวเธอจึงเรียนหนังสืออย่างเต็มที่และเวลาที่เหลือก็ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เธอทุ่มเทให้กับการเรียนหนังสือ ตอนอายุประมาณ10ขวบ เธอถูกประตูรถบรรทุกน้ำอัดลมที่ทั้งหนาและหนักกระแทกเข้าที่ศีรษะ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกมึนงงไปกว่า 20 นาที เหตุการณ์ครั้งนี้เองที่เธอคิดว่าเป็นจุดพลิกผันในชีวิต เพราะเมื่อเวลาคล้อยเคลื่อนเลื่อนผ่านไปจนเธอเรียนถึงชั้นมัธยม3 เธอก็เริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างมากปวดจนหัวแทบระเบิด แม้จะกินยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์รุนแรงที่สุดก็ไม่สามารถบรรเทาความปวดให้ลดน้อยลงได้ แม่ของเธอซึ่งตอนนั้นเพิ่งเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ได้ประมาณ6เดือน ได้พาเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราช และคอยดูแลประคบประหงมเธอเป็นอย่างดี จนเธอเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรก เนื่องจากหมอเอ็กซเรย์สมองแล้วพบก้อนเลือดคั่ง ซึ่งเธอเล่าว่าเจ็บปวดทรมานมาก และต่อมาก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดอีก3ครั้ง โดยครั้งสุดท้ายหมอบอกว่าเธอมีพยาธิในสมอง การเข้ารับการผ่าตัดถึง4ครั้งมิได้เป็นอุปสรรคขัดขวางเธอในการศึกษาเล่าเรียนเลย เธอสามารถสอบเข้าเรียนต่อที่มหาชัยได้ แต่ในปีสุดท้ายเธอไม่มีโอกาสเข้าสอบเพราะผลจากการผ่าตัด เธอจึงไม่ได้รับประกาศนียบัตร แต่เธอเป็นคนรักการอ่าน และแม้การอ่านจะมีอุปสรรคอันเป็นผลอีกอย่างหนึ่งจากการผ่าตัดสมอง โดยเฉพาะสายตาเธอที่สั้นลงทุกๆปี และความทรงจำก็เสื่อมถอยลง เพราะเมื่อเธออ่านหนังสือบทหนึ่งผ่านไปแล้ว และพอเริ่มอ่านบทต่อไป เธอก็จำบทที่อ่านผ่านมาไม่ได้เสียแล้ว และแม้จะมีอุปสรรคขัดขวางในการเป็นคนรักการอ่าน แต่เธอก็สามารถอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลจบไปแล้วมากกว่าหนึ่งรอบ แต่แม้จะเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชมาหลายครั้ง แต่เธอก็ยังมีชีวิตรอดมาจนทุกวันนี้พร้อมด้วยอวัยวะครบ 32 ที่ยังใช้ได้แม้จะไม่เต็มร้อย เส้นทางเดินในชีวิตของเธอจึงมิได้สวยงามราบรื่น เสมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบเฉกเช่นทางเดินชีวิตของใครบางคน ตรงกันข้ามทางเดินนั้นกลาดเกลื่อนไปด้วยหนามกุหลาบ และมิใช่กุหลาบธรรมดาแต่เป็นกุหลาบยักษ์ ฮั้วผู้ลงต่อสู้ในสมรภูมิชีวิตนี้ด้วยเป็นคนที่อ่อนแอทางร่างกาย ทว่ากลับดำรงชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้พร้อมด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แม้แม่ที่ดูแลเธออย่างดีมานับแต่การผ่าตัดครั้งแรกนั้น จะเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร และแม้ว่าตอนนี้เตี่ยก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว แต่เธอก็ไม่หวาดหวั่นวิตกถึงอนาคตที่มิมีผู้ใดล่วงรู้ได้ ทั้งนี้เพราะเธอรู้และมั่นใจว่ามีผู้หนึ่ง ผู้ทรงพระนามว่าพระเยซูคริสต์ พระองค์ผู้ที่ไม่ทอดทิ้งเธอ อีกทั้งจะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองเสมอและตลอดไป ผลกระทบจากการผ่าตัดยังสร้างปัญหาและความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะเมื่อยามอากาศขมุกขมัวหรือร้อนอบอ้าว หรืออาการปวดเมื่อยน่องทั้งสองข้างที่ทำให้เธอต้องสวมซัพพอร์ตน่องไว้ตลอดเวลา แต่เธอก็อดทนและไม่มัวมานั่งก่นด่าโชคชะตาหรือวาสนาตัวเอง เธอเปลี่ยนความทุกข์โศกให้เป็นความชื่นชมยินดี เธอสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าที่ยังเดินเหินได้ รวมทั้งทำงานบ้านทุกอย่างได้และทำกับข้าวได้ เธอเผยเคล็ดลับแห่งความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ในการดำเนินชีวิตให้ฟังว่า เพลงพักพิงในพระเจ้า ที่มีเนื้อร้องท่อนหนึ่งว่า พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาป ทรงเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต่อสู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัย เหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน เธอจึงเดินอยู่กับพระเจ้าได้จนถึงทุกวันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องในพระคริสต์ข้าพเจ้าวิไลวรรณ รัตตัญญูสกุล ชื่อเล่นชื่อว่าฮั้วค่ะ เป็นสมาชิกของคริสตจักรเอกชัยแบ๊บติสต์ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวเองที่สุขภาพไม่แข็งแรงต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่มาเชื่อในพระเจ้าเพราะว่าตัวเองมีความเชื่อในพระเจ้าตั้งแต่ผ่าตัดมาเนี่ยค่ะเลยเข้ามาหาพระเจ้ามาศึกษาเล่าเรียนต่างๆก็เป็นสมาชิกของที่คริสตจักรตั้งแต่ตลาดพลูแล้วก็ย้ายมาเอกชัยค่ะก็ หลายปีแล้ว แต่ความเชื่อก็ไม่เข้มแข็งเท่าช่วงนี้ค่ะที่พระคุณของพระเจ้าเยอะมากในชีวิตของตัวเอง ถึงผ่าตัดแล้วก็ยังความจำก็จำได้ แบบแต่ต้องเจอปัญหาต่างๆภายในบ้านมากมาย ก็ขอบคุณพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าทรงนำจริงในการความรู้สึก แล้วก็การเรียนรู้ต่างๆ ร่วมเป็นสมาชิก ของ เป็นสมาชิกในคริสตจักรแล้วมีพี่น้องกลุ่มสตรีเข้าร่วมด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณเจ้า สำหรับการทรงนำทรงดูแลและเลี้ยงดูจากพระองค์ ถึงสุขภาพไม่ดีแต่ลูกก็ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ก็ขอบคุณเจ้าสำหรับการทรงนำ
มีอะไรให้อธิษฐานเผื่อครับ
ก็ขอให้เจ้าทานเพื่อสุขภาพร่างกาย หน้าที่การงานในการที่ต้องช่วยภายในบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อครอบครัวด้วยสำหรับพี่น้องลูกหลานที่จะรักกัน เป็นหนึ่งเดียวกันในพระคริสต์หนุนย้ายเข้ามาเชื่อในพระเจ้าแต่ ปัญหาต่างๆเศรษฐกิจอะไรด้วย แต่ก็ขอให้พระเจ้าทรงนำในการค้าขายของเขา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความทรงนำ ขอบคุณค่ะ